ไอ้กระจอวิเดอน้อยกอฟกใช่เนี่ยอาฟกไ้เอาฟบอกนะเน่ยน่น่น่ีอไอ้กระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจกสูตรที่อะไรมัเบียวเนี่ยใส่สูตรนี้่ไดี้นี้มานีอแตงนี้วันีแตงนีมนีกีบาร์นีกีบาร์อ็แตงนีอกระจกไอ้กระจอกเล่นกีบารก็ได้ก็ได้ก็ไก็ได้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 มาดิมันกับกูมาดีมาดานี่มาดีมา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 ดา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 ด วุยายแไอเดมึงเอาความบ้าใจมาจากไหนวะไอ้ดอกที่กระดีชั้นต่ำทำมาทำเองอีไอ้คุยแต่ควการีดอกฟ้องชิบหายดัลโก็ตายกตายกูตายทำมาทาทไหนเองอ่ะอ้าตตายะมามามาตายหิวมาตาเหีวมาอ้ดอก อยากใ้ได้ลตอไปต่อปเองไม่หวเนาะตอยไ่ไหอยายมันอกีดอกกเนไม่พกแวลูกตีอยามต่ก็ม่อีควายเรีเปนยางงเดียเฮียเ้ยคเอจะลอกยมันจะหลอกเไม่ไหวแล้วนี ิวไม่ไม่ให้แกอีดอ้แกอีดอมึงก่ลูกกอลีล้อไก่มันล้อไก่มันล้อไก่ไม่ไม่พร้อมเดิมพันนี้อยายเอากูอไหมมามากูช่แกไหมแกแกให้เมียมึงไปฮัลโหลคิริโอเคนิกมามาขอแกมาเาจริงนะเฮียมาโชว์รูว่าเ

เียไอ้กระจอยคุยคี้เดียวสตาร์พ่อมืนลูกหลีมตัวกลางไอ้เดียวคี้เดยววะใครจะอขีเดียวคุยมา่อไม่แก้เลยโอยมาันแก้เอาไหมไอ้สดมามาว่ะมึงตอมามาว่ะไันแพ้กูเนี่ยพินโยพินโยพวกมึงไอ้เฮียเพื่อนมันมันกัยใช่ไหม สิคิดอาสิคิดดวงอาทิตย์ที่อฟ้าทอแสงทองแม้ว่าห่นทางมืดดจะมีแสงส่องวันคืนเปลี่ยนไปไม่มีเหมือนก่อนแต่แสงอาทิตย์งขึ้นนที่เดิมไปแค่หันมองแต่ยังแวจวันตายาจนวันที่ชีพมาลายด้วยทธาไม่ก็ต่อมากระเทาะกระเทาะเบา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 กระเทาะต่อแรกเปล่ากระเทาะต่อแรกเปล่ากระเทาะกระเาะเป่า

จริงเลยนะชนะกูแค่รอบเดียวไอ้อะไรมไรอวินเดียรรู้มเนี่ยวินเดียน่ย้ควายกู้ษาให้แกไอ้ปัญญาอ่อนกูวินเนียไอ้ควายคดกางเยไม่ได้ตมานานเนี่ยคดกางแค่กูเฉยเลยเออไปใหจอแขนแขนไอ้ยกคิดดูสตาพ่อเหมือนลูกหรี่ยคุย